สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Oppo นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire Max แล้วนะครับผม ก็ก่อนจะเล่นเกมให้ทุกคนดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกัน ตัวนี้ผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วได้ที่หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าแรงมากๆเลยเนาะ ตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Dimensity แปดสามห้าศูนย์ นะครับ โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม ก็มีตัว Hyper Boost นะครับ เป็นการเปิด Engine เกม ปรับพวกแรมพวก ROM เนี่ยครับ ให้มันเหมาะต่อการเล่นเกมเนาะ ก็ตรงนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับ เอาไว้ดู frame rate เอาไว้ดูโหมดนะครับผม เอาไว้ใช้งานฟีเจอร์ต่างๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีการชาร์จแบบบายพาสมาให้ด้วยครับ ในส่วนของตัวตั้งค่าของเขาแน่นอนปรับ max สุดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเกม Free Fire Max เนาะ มาพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ เป็นลำโพงคู่ที่ที่เสียงดังกระหึ่มมีมิติดีนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต drop ลงหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตัวเสียงเนี่ยมีมีมีลิขสิทธิ์นะครับ ตัวเพลงของเขา เจ้า OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี เนี่ยก็เป็นสมาร์ทโฟนตัวกลางในตัว OPPO Reno สิบสี่ Series เนาะเพราะว่าเขาวางจำหน่ายด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ ก็จะมีตัว Reno สิบสี่ เอฟ Reno สิบสี่ ห้า จี ที่เราได้มา แล้วก็ Reno สิบสี่ Pro นะครับผม วางจำหน่ายด้วยกัน สาม รุ่น ตัวกลางครับเป็นตัวที่ผมว่าดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ย ผมว่าส่วนตัวผมเอง ถ้าแบบคนที่ชอบขอบเหลี่ยมๆตัดแบบตรงๆแบบนี้ผมว่าน่าจะถูกใจเนาะเพราะว่าในตัว Reno สิบสี่ เอฟ เนี่ยตัวขอบของเขาตรงนี้มันจะมีความโค้งมนนิดนึงนะครับในตัว สิบสี่ Pro ก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าใน สิบสี่ ห้า จี เนี่ยคือเขาจะตัดเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยผมชอบแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบโค้งมนมันก็จะได้แบบ feeling ในการถือการหยิบจับที่มันกระชับมือกว่านะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่า dimension ในการถือการหยิบจับของเขาเนี่ยก็ทำออกมาที่ดีนะครับ ก็โอเคมา รอขึ้นเครื่องบินแล้วเรา ตัวละครสวยใสดีอยู่แล้วนะครับ ผมได้ลอง test อาร์ โอ วี แล้วก็ พับ จี Mobile แล้วนะครับทุกคนก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยเนาะหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนขอผมมาว่าพี่ test เกมใหม่ๆหน่อย อย่างเช่นพวกเกมชินอ่าเกมแบบอะไรล่ะ ที่แบบกำลังดังตอนนี้เนี่ย ผมก็จำชื่อไม่ได้ละ Delta Force เหรออืมที่เป็นของ Garena น่ะ ผมก็ไปลองดูลองเล่นแล้วนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า อยากจะลอง test อยู่แต่กลัวแบบเอามาลองเล่นให้ทุกคนดูแล้วมันจะเป็นไก่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเล่นเกมเอาจริงไม่ไม่ค่อยเล่นเก่งเลย
สู้อย่างมีสไตล์
ยิ่งตัวเกม Free Fire เนี่ยโอ้โหแบบมีแต่คนเก่งๆเล่นโดดลงไปแป๊บเดียวก็ตายอย่างเงี้ยนะครับ หลายคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ยพี่เล่นไปเหอะพี่ก็ไม่ได้เล่นเก่งหรอกผมก็อยากดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้างตั้งค่ากราฟิกได้แบบไหนบ้างแค่นั้นเอง <laughs> ก็โอเคครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะไปลองฝึกเล่นลองฝึกไอ้นี่ดูนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแต่ตอนนี้ก็ดูดูสามเกมไปก่อนแล้วกันเนาะ พับ จี อาร์ โอ วี Free Fire ไปก่อนแล้วกัน ผมจะต้องไปไกลๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่า อยู่แถวนี้ไม่ได้เมื่อกี้ คนลงเยอะ โอ้โห ลงมาก็ก็ได้ยินเสียงแล้ว เรียบร้อย ขอขอเร่งเสียงหน่อยแล้วกัน เอาแบบชัดๆเลย ภาพสวยกราฟิกสวยครับทุกคน สวยมาก อืม อย่าบอกนะ จะให้เราดึงเลยเหรอ เดี๋ยวขอฟาร์มของก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ ได้ปืนอันนี้ละ เกาะยังไม่มีครับ เกาะยังไม่มี เดี๋ยวขอหากงหาเกาะก่อนแล้วกัน อ่า ได้ลูกซองมาแล้ว เป๋าใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ เป๋าใหญ่อยู่ตรงนี้ อือหือ เสียงแต่รถไฟนี่มัน เฮ้ย ผมชอบปืนนี้ โอเค นะเพื่อนเรานี่หว่า น่าจะดึงได้ น่าจะดึงได้ทุกคน แควบ อ่า
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอเค โอเค มีคนนะ เหมือนมีตัวเนาะ อยู่ตรงนู้น นะครับ ลื่นไหล smooth ดีครับ สำหรับในเรื่องการเล่นเกม Free Fire Max นะ ภาพสวย กราฟิกสวย ความร้อนผมว่าอยู่ในระดับการเล่นเกม อาร์ โอ วี ครับทุกคน ไม่ได้ร้อนจนเกินไป แต่ว่าตัวเกม พับ จี Mobile เนี่ย อืม อันนั้น อัน อันนั้นยอมรับเลยว่ามีความร้อน แต่ว่าพอมีความร้อนแล้วก็ไม่ได้ทำให้ตัวการเล่นเกมของเราเนี่ยมันอืดหรือว่ามันค้างมันหน่วงเลยนะ อันนี้คือโอเคเลยนะครับ เอาจริงๆตัวชิปตัว Dimensity ทุกวันนี้เนี่ย โอ้โห เขาทำออกมาได้ดีเนาะ อืม
ขอของหน่อย
ตาเล็กเนียน smooth ดีครับผม วิ่งกลับมาที่เดิม
ช่วยด้วย
โอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> ช่วยด้วย โอเค ไปกันต่อ ลุยเลยไหม มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น เฮ้ย มันวิ่งมาตรงนี้ละ ผมว่ามันรอ มันรอกินผมอยู่แน่นอน หลบหลังรถบัส อ๋อ เพื่อนเราโดนแล้วเหรอ โอ้โห ไม่รอดครับทุกคน โอ้โห เหลืออยู่ตัวเดียวทีนี้ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเล่นเกม Free Fire บนเจ้า OPPO Reno สิบสี่ ห้า จี นะครับ ก็ต้องบอกว่าภาพสวยใสดีอยู่แล้วนะครับทุกคน ฟีลลิ่งในการเล่นดี ความร้อนควบคุมแล้วก็จัดการได้ดีมากๆครับ ก็อยู่ในระดับเดียวกันกับตัวเกม อาร์ โอ วี เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นต่อเนื่องเนี่ย
ไปตรงนั้น
แน่นอนครับฟีเจอร์ในเรื่องการเล่นเกมของเขาเนี่ยมีมาให้เยอะเลยนะครับทุกคน เนี่ย นะครับ ชาร์จบายพาส กล้องในเกม การอัดหน้าจอ ถ่ายภาพหน้าจอ เพิ่มประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มีมาให้ใช้งานเยอะเลย ระบบเปลี่ยนเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ใครที่แบบแคสเกม หรือว่าใครที่แบบได้ใช้งานตรงนี้เป็นประจำผมว่าน่าจะถูกอกถูกใจแน่นอนครับ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ รอเพื่อนเรียกเนี่ยคงไม่เรียกแล้วล่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ